ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับกับอะไรนะ อะไรวะ มินนี่นะคะ ไม่ใช่อีอีไม่ใช่ไมกี้แล้วนะ ก็มินนี่จริงๆเพิ่งอธิบายไปเมื่อกี้เองอะวันนี้จะมาดูตัวละครของเรา แล้วจะบอกว่ามีเพื่อนกี่คน มีฝาแฝดไหม เราจะสร้างนะคะ แล้วก็บอกไปแล้วว่ามีแฟนสองคนนะ โอเค มา มาดูกันเลย โอเค สักครู่นะคะ นี่ทุกคนมาแล้วนี่นี่นี่จะบอกว่า เอ่อ คนนี้นะคะร้องไห้ทำไมเนี่ย โอ้ เอ่อ คนนี้นะคะ เขาเป็น ยังไม่บอก โอเค ยังไม่บอกนะ โอเค ทุกคนดูตั้งแต่คนนี้คนแรกเลยนะคะ คนนี้นะคะ เขาอะเป็นแฟนของคนนี้ค่ะ คนนี้ด้วยค่ะ เป็นแฟนของคนนี้นะคะ เออ ซึ่งสามคนนี้นะคะ เป็นเพื่อนเราเอง แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ยังไม่ถามเขาเลยอะ เขาถามมาบอกให้แต่งตัวเราหน่อย ในชีวิตจริงนะ อยู่ในโลกนี้แหละ เนี่ยอยู่อยู่ตรงนี้อยู่เนี่ยนอนหลับอยู่ทุกคน โอเค แล้วคนต่อไปมาเลยอ่ะคนนี้เราจะบอกที่หลังนะ ไม่รู้ว่าเป็นใคร เดี๋ยวเราจะบอกกับใครไม่รู้ โอเค คนนี้นะคะ คนนี้คือ แฟนเราเองค่ะ คนนี้ด้วยแฟนเรา ถ้ามันไม่พอก็ขออภัยด้วยนะ อันนี้ถ้ามันเอาคนไม่พอเนี่ยมันไปกี่คนเนี่ย เอาได้แค่สี่แปดคน เอาได้แปดคนอ่ะ อ่า นี่คือแฟนเรานะ นี่นี่สองตัวนี้น่ะว่าสองคนนี้น่ะ <coughs> โอเคค่ะ คนนี้นะคะคือ น้องสาวเราค่ะ แต่แต่เขาจะตัวสูงกว่าเรานิดหน่อย แล้วก็ตัวสูงได้นะ ดูดีอืมดูตัวสูงได้นะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะ เขาจะเป็นสีดำใช่ไหมอ่ะเฮ้ย โอเค ตรงเนี้ย ทุกคนต้องสังเกตตรงไหน แล้วค่อยมาบอกเรานะ ว่ามันไม่เหมือนตรงไหน เดี๋ยวเราจะบอก นี่ดอกไม้เนี่ย มันเป็นสีดำใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้มันเป็นสีดำ แต่ของเรา อ่ะ นี่แต่ของเราเป็นอ่ะแต่ของเราเป็นสีขาว โอ้โอ้เป็นไรเนี่ย แต่ของเราเป็นสีขาวใช่ไหมเออมันไม่เหมือนกันแล้วตรงไหนไม่เหมือนกันอีกนี่ไอ้ตรงคอเนี่ยมันเป็นสีดำเข้าใจไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยสังเกตดีๆเราจะให้ดู นี่ นี่ทุกคนมันเป็นสีดำเนี่ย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 ที่เราเปลี่ยนอยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันเป็นสีดำนี่มันเป็นสีดำแต่ของเราอะมันเป็นสีขาวเข้าใจไหม ต้องสังเกตดีๆแล้วตรงไหนไม่เหมือนกันอีกเนี่ย อ๋อตรงเสื้อ ทุกคนต้องสังเกตดีๆนะ เห็นไหม <coughs> โอ้ย เห็นไหมตาเราจะไม่สดใสเนาะถ้า เราจะเอาตาแบบไม่สดใสน่ะมันน่ารักดีหรือทุกคนจะให้เอาตาแบบสดใส ดีนะ เราไม่เอาดีกว่า ถ้าใครอยากให้เอาก็ คอมเมนต์มาเลยนะไม่อยากให้เอาก็ บอกว่าไม่เอาค่ะอย่างนี้นี่เสื้อตรงนี้มันจะเป็นสีขาวแน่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 เดี๋ยวให้ดูให้ดู นี่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นแล้วที่เปลี่ยนสีอยู่ไหม นี่มันเป็นสีขาว เนี่ยเนี่ยอ่ะอ่ะไม่ใช่สีขาวอยู่นี่นี่กระโปรงอ่ะที่จริงของเราจะเป็นสีดำแต่เนี่ยเป็นสีขาววัดเดี๋ยวแมว นี่อันนี้ของเราก็จะเป็นสีดำนะนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ โอ้โหแตกต่างกันไปนิดนึง ส่วนเรานะคะจะมีหู มีหาง อ่ะ เราเป็นฝาแฝดกันนะคะนี่เราเป็นฝาแฝดกันนะ แต่ยังไม่บอกชื่อนะคะบอกชื่อวันหลัง โอเคคนนี้นะคะ คนนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นโอ้ย คนนี้เห็นไหมคะคนนี้อ่ะเขาเป็นแฟนกับคนนี้ค่ะ เป็นแฟนกับคนนี้นะ ผู้หญิงฝาแฝดของเราอันนี้น้องสาวเรา น้องสาวเรานะเป็นแฟนกับน้องสาวเรา เราเป็นพี่สาวเอาน้องสาวตัวเตี้ยก็ได้ อันนี้เราตัวเตี้ยเกิน นี่น้องสาวเราเอาตัวเตี้ยนิดนึง โอเค โอเคแค่นี้แหละ อ่ะ แล้วไงต่อโอเคก็เราจะมาแสดงตัว ไปไปกันเราจะบอกชื่อได้แค่สามตัวนะ นะ เรามาอยู่ข้างล่าง เราชอบสถานที่นี้มากๆเลยเราชอบนะ โอ๊ยดอกไม้ ใจเย็นสิแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ สักครู่นะคะ โอเคค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะกว่าจะจัดเสร็จก็เหนื่อยอยู่นะเนี่ยดู โอ้โห มีแปดคนนะ เหนื่อยมาก แล้วตรงนี้ก็จะต้องขยับมาหน่อย เออ ว่าอยู่ทำไมมันไม่พอ เออ โอ้ยผู้ชายผมสีเขียวเพื่อนเราเนี่ย ใช้ไม่ได้เลย โอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน สวัสดีเพื่อน สวัสดี อ่าเจอโอเคโอเค ผู้หญิงก็จะมีสามคนนะคะ ส่วนผู้ชายก็ห้าคนเหรอบ้าง นับถูกไหมเนี่ย โอเค ทั้งหมดมีแปดตัวละคร อยากให้เราแต่งอะไรคอมเมนต์มาเลยนะ ตอนนี้เราอยู่บ้านอยู่ แล้วตอนนี้กำลังจะตื่นไปโรงเรียน เรายังไม่ว่าง พรุ่งนี้เราจะแต่งให้ก็แล้วกัน อย่าลืมคอมเมนต์มานะวู้ฮู้บ๊ายบายทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยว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 ใจเย็นเพื่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมินนี่ด้วยนะคะ อายุเก้า แต่ มีเพื่อนสนิท สามคนอีกคนนี้ชอบโกงเรามากเลยแต่แค่ยี่สิบบาท เพื่อ โอเคก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายอยู่ตรงไหน บ๊ายบาย